อ่ะต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่าดีไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะแต่ก่อนที่เราจะเล่นเกม
เรามาเลือกผู้โชคดีกันก่อน
ใช่โดยที่ยังไม่รู้ว่าเกมอะไรให้พี่คิดเนี่ย
ค่ะ เกมอะไรอ่ะ
ไม่บอกไงเอ้าก็เขาบอกยังไม่รู้ก็ต้อง
บอกไง
พี่ก็ไม่มีสิทธิ์รู้หรอ
อยู่ เดี๋ยวก่อนจับฉลากหาผู้โชคดีขึ้นมาเล่นด้วยกันก่อนใจเย็นๆ
อ๋อโอเค พี่จับโอเคค่ะ
สามคนค่ะ
ฟังดีๆนะคะเผื่องวดหน้าออก
โอ้ยมันจะแน่ใจเหรอซื้อตามพี่ Cris เนี่ยไม่รู้โดนกินมากี่งวดละ
ขอโทษ
ห้าสี่ใครตามบ้าง
ห้าเก้างวดที่แล้วออกแล้วจ้ะ
แหมออกงวดเดียวคุยไม่หยุดนะจ๊ะแต่โดนกินทุกงวดนะจ๊ะ
แต่ไม่ซื้อนะจ๊ะงวดที่แล้วอ่ะ
โอเคอ่ะไป
โอเค
คนแรกโอ้ยตื่นเต้น
สวัสดีค่ะคิมนี่เก้าหรือหกอ่ะ
อ้าวอันนี้เก้าหรือหกมีปัญหาแล้ว
เก้าเก้า
อ่ะเก้าใครเลขเก้าคุณมากเลขเก้าฮัลโหลเก้าอยู่ไหมคะ
เก้าครั้งที่หนึ่ง
เก้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งเท่านั้นนะเก้าครั้งที่สอง
เขาไปดูจุงกี่แล้วไง
ก็จุงกิกินกิมจิจุงไก่กิน
หนึ่งศูนย์หกค่ะ
อ้าวมาจากเชียงใหม่
อุ๊ย
มาคนเดียวบินคนเดียว
พี่เอ๋อ ผู้หญิงสวยเยอะมากห้ามจีบนะพี่บอกก่อนอุ๊ยเงียบเลยอ่ะ
อ่าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมารอรอก่อนนะ
แซวแซว หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
เออ หนึ่งสามศูนย์ค่ะคนต่อไปคนสุดท้ายสำหรับเกมนี้อยู่ไหมอ่ะไม่อยู่เหรอ
เก้าอยู่ปะล่ะ
อ่านั่นไงหนึ่งสามศูนย์เก้า
เก้าอยู่ปะ
เก้าเจนอ่าได้เล่นเจนได้เล่นแล้วลูก
เจนวางเป้ก่อนก็ได้จริงๆเดี๋ยวเผื่ออ่อมบีมันโหดจะให้เล่นแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เกมนี้เกมเบาที่สุดเท่าที่เรามีมาอ่าได้ผู้โชคดีแล้วยืนยืนข้างหน้าเลยไหม
ตื่นเต้น
เนาะ
อ่ะยืนยืนยืน
ไม่พี่ตื่นเต้นบอกตื่นเต้นทำไมบอกพี่ตื่นเต้นว่าเกมคืออะไร
เรามาบอกอ่านะ อ่าเห็นเห็นกันไหมไม่เห็นอ่ะทุกคนนั่งไปนะแหมง่ายๆเกมนี้ง่ายมาก
เราแข่งกับพี่ Cris ด้วย
ใช่เราไม่เราแข่งกับพี่ Cris
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อ่ะอ่านถูกแบบนี้แปลว่าคำนี้มันง่ายไปเรามีคำอื่นให้พี่ Cris ซ้อมหน่อยไหม
ขอจุงกิเลยค่ะ
ขอจุงกิหน่อยค่ะขอจุงกิหน่อยค่ะ
เอาเขาไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวมันถ่ายวิดีโอแล้วคำว่าจุงกี่ออกไปจริงๆเราจะโดนเขากระทืบนะ Fanclub เขาเยอะ
พี่คิดเซ็นเซอร์เองได้ไหมล่ะ
พี่บอก ได้ได้ทำเพื่อ
อ่ะ
น้องยาวไป
อ่ะลองเลยจ้า
แปลว่าอะไรก่อน
เอ้าก็นี่ไงก็ตามนั้นเลยไม่เห็นมีคำแปลเลย
จุงกิกินกิมจิจูงไก่กะกะ
ขอเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้แล้วอ่ะ
น้องแฟนต้าเหยียบให้ประชาชนอ่านด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะแหวกแหวก
ไหวไหมอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหาพวกแบบนี้ไม่ได้รอบนี้เป็นรอบยูคนเดียวไม่ได้
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะพี่เข้าใจถูกใช่ไหมนี่พี่ติ๊ง Fanclub พี่นะทำไมพี่โดนทำโทษตลอดตั้งแต่พี่เดินลงมาเลยปิดไมค์ฉันอีกอะไรอีกเงี้ยจุงกิกินกิมจิจูงไก่
เอาน่ะ
จิจุงกิจูงไก่กินกิมจิ จุงกิ
ขอเร็วกว่านี้
มันแปลว่าอะไรไม่รู้เอาอันนี้เถอะ
โอ้โหเอ้ยอ่ะอันนั้นเป็นรอบแข่งจริงคือพี่ Cris อะต้องพูดคำนี้ทั้งหมดให้ติดต่อกันภายในเวลาสามสิบวิ
ค่ะ
ได้กี่ครั้งแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยแข่งกับพี่ Cris ว่าใครจะได้มากกว่าพี่ Cris แล้วใครจะได้มากที่สุดได้รับรางวัลไปโอเคไหม
พี่ยอมแพ้ก่อนเลยได้ปะ
ไม่ได้ พี่ Cris ต้องเล่นเป็นตัวตั้งถูกไหม
พี่ต้องร่วมเล่น โอเคโอเค
อ่ะพี่ Cris พร้อมหรือยัง
ก็ได้
พี่ Cris พร้อมคนจับเวลาพร้อมไหม
อ่ะ
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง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 
โอ้อยากให้เห็นหน้าพี่ Cris จัง
โอ้ยยากเหลือเกิน หมดเวลาแล้วเหรออุ้ยตายสามสิบวิคือเร็วจังเลย
อ่าหมดเวลาแล้วพี่ Cris ได้สามคำคือใครแพ้พี่ Cris โดดน้ำเลย จริงๆไม่ใช่คือให้กำลังใจ
บี พี่เอง
Fanclub พี่ Cris ได้สี่คำเลยเหรอ
โอเค สี่ค่ะพี่คุณได้สี่ค่ะ
โอ้โห
อาเชิญ
น้องๆต้องพูดติดกันนะใครจะพูดเป็นคนแรกอ่ะแฟนต้าค่ะ
แฟนต้า
แฟนต้ามาไกลเนาะก่อน
พร้อมนะ มือถือมาอยู่
ค่ะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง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 หมูหมึก
พอแล้วหมดเวลาค่ะแปดคำว่าเป็นสองเท่าได้หรอ
พี่ Cris มีความรู้สึกยังไงคะ
เออนี่คนแรกนะเนี่ย ดูดูนะไม่ต้องอธิบายเลยคนสองเลยดีกว่า เจนอ่ะเจนคน
เจนแพ้พี่ Cris เอ้ยออมแพ้พี่ Cris อายนะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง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 หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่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 นตุ๋นต้ม
ให้เขาชนะไปเลยมะ
ต้องเหยียบหน้าพี่เท่านี้เลยไหมอะ
พร้อมกระโดดน้ำยังคะ
พร้อมพร้อมพร้อม
สุดท้ายรางวัลใหญ่
เจนเจนคริสเฮาส์เร็วตัวแทนอย่าให้เสียหน้าน้องแทนพี่ก็แล้วกัน อยากให้เห็นหน้าเจนตอนนี้เหมือนยอมแพ้เลยอะ
หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุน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 อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เห็นมาได้หน้าละ
หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
คือเจนแบบมันแบบทำได้ง่ายๆหันมาแบบยังไม่หมดเวลาเหรอคะ
อ่ะสรุป
ส่วนฉันเอ้าหมดแล้วเหรอคะได้แค่สี่รอบเอง
สี่รอบจริงเหรอเมื่อกี้โอ้โห ต่อ
สงสารอ่ะ
เราก็ได้เราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วปะ
ตอนแรกสี่รอบดีใจมาก
ใช่พอคนแรกปุ๊บแปดรอบก็ยังแบบเออใจชื้น
น้องอ่ะเออ
สิบสิบเอ็ดไม่ไหวแล้ว